ลูกว่าถ้าลูกว่ารามคู่มิซี่มันจะเป็นยังไงวะ ขอเบรกเล่นเทสยาเกมได้ไหมอยากดังว่ะ
お前らをぶっ倒す。
อยากไปเก็บบอลให้ลูกว่าแล้วก็ดังด้วย เบรกเบรกเบรก นี่แค่คนดูนะสั่งสอนดีมากถ้าเป็นโยโดนพี่ตั้มต่อยไปแล้ว <laughs> ไม่จริงฮะ แตกไงพี่ลูกว่ากับมิจี้เหรอเฮ้ยปวดหัวอยู่ลูกว่ากับมิจี้อ่ะมันหลอกส่งได้รัวๆถ้าเกิดว่าเล่นแล้วแบบ มองเกมทั้งคู่อ่ะถึงมันจะทำแต้มช้าก็จริงแต่มันหลอกส่งได้รัวๆไอ้ฝ่ายตรงข้ามปิดแทบไม่อยู่เลยนะ ไม่เคยเจอหรอเดี๋ยวไว้พี่เล่นให้ดู แต่ถ้าลูกว่าไม่ส่งเลยอันนี้อีกเรื่อง ไม่อยากมาสื่อขามันสั้นมันจะไปตบพี่ถึงได้ยังไง มันไม่ได้แข่งกันลามมันมีหลอกส่งทั้งคู่ไง
よしよし、
ถ้าลูกว่าหนึ่งอะแข่งกันลามไอ้ลูกว่ามันไม่มีหลอกส่งแต่ลูกว่าสองเนี่ยมันมีหลอกส่งแล้วถ้ามันเลี้ยงแบบเลี้ยงแล้วส่งได้เลยคือยิงแล้วส่งได้เลยอะไรเงี้ยปวดหัวอยู่นะเคยมีคนเอาคอมนี่มาแข่งด้วยถ้าจำไม่ผิด
いいぞ。
ฮาคิราชัน
リバウンド桜木。
เจ้าเชื่อเรื่องฮาคิบอตบโอ้โหขาดเลยว่ะช็อตนี้ ขอโทษนะฮะเดาเกมผิด เฮ้ยโคตรเท่โคตรอันตราย
まぐれがあるか。
ส่งลำหมดเวลาไม่มันหลุดบ่อยเลยนะ เกินไป พี่เองอุ้ย
リバウンド
rebound โหดกันจังวะ
桜木。まさか。
อยู่ไหนวะตัวละครมันอยู่ไหนวะใครก็ได้หาตัวละครให้ที <laughs> ตัวละครเซนโดหาย ส่งลำหมดเวลาไม่ต้องยิงไอ้นั่นก็เกินไปเปล่า18 วิเลยด้วย ของจริงส่งให้ลูกว่าแบบปาบอลอันมือฝ่ายตรงข้ามงงทั้งสนาม งงงดิพี่ก็งง เฮ้ยสวยลูกว่าชมเพื่อนก่อน
見てやがれ。
なめるな。
ทำพลาดสวยมากฮะลูกว่า ยังไงเซนโดเอ้ยล้มอีกแล้วเฮ้ยล้มอีกแล้ว
上等だ。
เหลี่ยมจัดว่ะได้เวลาส่ง ID ไปฟาร์มแล้วเท่านี้ก็มีเวลาเล่นสแลม 100% ดีมากโยดูพี่ดูพี่หลอกปั๊บ สบายสบายพี่เลี้ยงปั๊บ พี่เลี้ยงเข้าไปข้างในแล้วส่งข้างนอกโคตรเท่โคตรอันตรายดูดิ
まぐれがあるか。
ทำงานเป็นทีมสวยมากฮะสวยฮะตามพี่เข้ามาพี่ไม่ดังหรอกเดี๋ยวรอเพื่อนเล่นพลาดก่อนพี่ค่อยเล่น
なめるな。
อยากล่างปั๊บ อะไรสกุดังกันหน้าไป
くそ。
เฮ้ยเซนโดเล่นเก่งจังเลยอะใครวะ อันนี้เขาเลี้ยงล้มเลี้ยงคนที่ซีใหญ่ล้มเขาเลนหนึ่งเลยเพราะว่าไม่มีคนแทน เอาจัดอะ ลูกว่าส่งฟับลูกพี่โจนแซดโอ้โหโคตรเท่โคตรอันตรายข้างพี่คอมโบขั้นเทพ
勝負はこうでなくちゃいかん。
เต็มมือท่าออกตบไม่โดน ลูกว่าหลอกส่งมิจจี้รอใช้ท่ารับบอลยิงใช่ไหมพี่ตบยากไม่มันเลี้ยงได้ด้วยรับบอลยิงได้ด้วยฮะคือเล่นได้หลายมิติมากๆปวดหัวไอ้คนปิดอะ
なめんなよ。
เกมรับก็ดีไม่ได้แย่
上等だ。
ขอโทษลูกว่าพี่ไปแทนให้นายไงเมื่อกี้
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。
นายล้มอ่ะพี่ก็เลยตามเซนโดไปตบสองใต้แป้น
嘘。
เฮ้ยสวยโคตรเท่เบียดซากุพี่เอง
まぐれがあるか。
リバウンド桜木。
อะไรวะ rebound สู้ไม่ได้หรอ
上等だ。
ตบ ได้อยู่
面白い。
พี่ rebound สู้มันไม่ได้เลยอ่ะทำไมมัน rebound มันเก่งจังวะเดี๋ยวนี้ สวยสวย ยา
リバウンド桜木。
อุ้ย สวยครับไม่ลงไม่ลง
はっ、来い。
โคตรแม่นเลย ใช่มิจจี้ดับดิฟรับบอลไกลแล้วก็เลี้ยงเล่นได้กับลูกว่า ตูมพี่เองพี่เองพี่รอเวลานี้มานานละ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่
はっ、来い。
ส่งเพื่อนทำเป็นซีลองที่ดีก่อน สวยฮะ body block รัวๆ เซนโดไม่ได้อยู่แก๊งวีหรอกแม่นขนาดเนี้ยถ้าอยู่แก๊งวีเมื่อไหร่อะไม่ลงแล้ว เล่นโซนเลยลูกว่าเล่นโซนซ้ายขวาเอ้ยสวย ถ้าเล่นโซนซ้ายขวาไอเซนโดมันเล่นไม่ได้หรอก สวยครับ คือพี่ยืนซ้ายนายยืนขวาอะไรอย่างเงี้ยถ้าพี่ยืนขวานายยืนซ้ายเล่นแค่โซนอ่ะเพราะไอซากุมันก็ไม่มีท่าเลี้ยงไงถ้าเล่นโซนเนี้ยจบเลยโซนซ้ายขวาแบบบ้านๆอ่ะ
まぐれがあるか。
โคตรเท่โคตรอันตรายฟับ หลอก ทำงานเป็นทีมสวยมากเพื่อน
勝つ。絶対勝つんだ。
เฮ้ยก็ได้อยู่นะเทสึยะปลุกพลังมันพิ้วอยู่นะ เลี้ยงบอลเร็วด้วยแล้วก็ดังรุนแรงด้วยนะ อุ้ยมันแฟด สวยครับรู้ผมเบียดผมบังเลี้ยงฟ้าส่งลูกพี่จุน โอ้โหทำงานเป็นทีม rebound รีสู้ไม่ได้เลยเนี่ย เนี่ยแค่ซ้ายขวา
勝負はこうでなくちゃいかん。
แค่ซ้ายกับขวาไอเซนโดเลี้ยงแล้วติดด้วยนะคือเป็น
面白い。
comp ที่เราปิดง่ายมาก comp นะ เล่นแบบยืนโซนซ้ายขวาคนละครึ่งสนาม ไม่เป็นไร ฟับ
屈辱。
ดูทำงานเป็นทีม
まぐれがあるか。
お前ら は相手じゃねえ。
body block ใครเล่นซีลองใช้วิ่งชนเอานะอย่ากดสกรีน เชื่อพี่ มันเสีย จังหวะตัวเอง ซ้ายขวาลูกว่าเราตามเซนโดมาไหนก็ไปขวาสวยฮะเห็นปะเซนโดมันก็ไปไหนไม่ได้แล้วเราซ้ายขวา
どんどん俺にボールを回せ。
โยกไปดิ ส่งให้ลูกว่าแบบตึงๆ ลูกว่างง จัดเลยฮะติอัดหน้า
お前らをぶっ倒す。
คนจริงต้องดังอัดหน้า
決まった。
เป็นไงเป็นแผนใช่ไหมลูกว่าสวยมากครับ <laughs> ลูกว่าผมเก็บบอลทันเถอะตบลงผมกิบไม้แฟดติด ส่งมาเลย เออรบกวน อย่า หุ้ย rebound สู้ซากุไม่ได้เลยนะเนี่ย
勝利を望む男と呼びなさい。私のことは。
หัวโนยังพี่ไม่โนไม่โน เห็นหัวมันใหญ่ๆแบบนี้ยังไม่โนฮะ ตูม เพื่อนน่าจะแบบอะไรวะเนี่ย เออสวยมาก
江南は優勝するんだ。
เราต้องดึงตัวประกบด้วยการโดนตบไงไม่เคยได้ยินเลยพี่เพิ่งคิดได้เมื่อกี้ ส่งซากุอุ้ยขอโทษ เดา ไม่คิดว่ามันจะเล่นทันซากุเอาจัดจริง rebound โหดมาก
まぐれがあるか。
อะไรก่อนลูกว่าอย่างเหลี่ยม คนจริงต้องมีเหลี่ยม ความหวังไว้ที่ลูกว่า เฮ้ย
お前らは相手じゃねえ。
โคตรแม่นเลยอ่ะ ทำไมเดี๋ยวนี้ลูกว่ากับเซนโดมันแม่นอะไรขนาดนี้เกมรับมันต้องมี แตก ฮาคิราชัน นายไม่เคยดูทำลายล้าง channel ยิงโล่งไม่ได้แปลว่าลงนะเว้ยพี่มีฮาคิ พี่คือชะตาที่ไม่อาจเรียกยังไงล่ะ
いいぞ。
โกรธ เพื่อนโกรธสวยฮะดีดีพี่เองห่วงสั่นไปดิส่งสวยครับจูนดูพี่ ใครเอาสไตล์พี่ไปเล่นได้นะเว้ยแต่ไม่ต้องบอกว่าพี่บอกมา มาเลยส่งมาเลย วิ ไม่ทันว่ะรู้ก็ว่า มันไปทางซ้ายเราแดดไม่ไกลเราซ้อนซากุอยู่อะ ซากุมันก็จะทำแต้มมันบอก ไม่เจ็บอึด
上等だ。
ดูเพื่อนส่งฟับ
お前らをぶっ倒す。
ไม่มีใครกระโดดเลยวะเฮ้อ
まさか。
<laughs> อติผมเหรอ ตบไม่ไว้หน้ากันเลย ย่ามาว่ะเจอลูกพี่จูนสับศอกเข้าไป ผมซ้อนหลังเพื่อนเพื่อนหลอกส่งสับสองผ่านตลอด
まぐれがあるか。
สวยมากครับนำอยู่2คะแนนเราต้องเป็นจุดเปลี่ยนของเกม
ガンガン入れてやる。
ส่งมาเดี๋ยวพี่ทำจุดเปลี่ยนของเกมให้ ตัวติดไปดิทำไมอ่ะเอาเปล่า โอ้โห ขอโทษ
はっ、来い。
มันเหลี่ยมอ่ะมันเหลี่ยมอ่ะ อย่าเหลี่ยมเดี๋ยวเซนโดเลี้ยงเก่งมากนะคนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยคอโบ ดูโอ้ยลงแล้วลงแล้วลงอีก เฮ้ย โล่งแล้วโล่งอีกแล้วก็ยังโล่งอยู่ โล่งแล้วโล่งอีกโล่งอยู่ทำไมไม่ยิงอ่ะอ๋ออยากต่อเวลาเกมกำลังสนุกขอ
よしよし、いいぞ。
อีกรอบขออีกรอบลูกว่าบอก <laughs> ห่วงสั่นไปเลย ไอ้บ้า ชนะแล้วไม่กดปุ่มยิงอ่ะยิงธรรมดาก็พอแล้วป่าวะ
勝負はこうでなくちゃいかん。
ลูกว่ายืนแอค แต้มเราเสมอกันอยู่ไม่ได้นำป่าวะเขานึกว่าเรานำ2 คะแนนเปล่าก็เลยไม่เล่น
殴るなるか。
お前らは相手じゃねえ。
โล่งแล้วโล่งอยู่โล่งต่อ เสมอต่อเวลาไป ขออีกรอบเมื่อกี้อ๋อลูกว่าเขาให้เซนโดไงเมื่อกี้เซนโดยิงโล่งไม่ลงใช่ไหมลูกว่าก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรโอโอนะเดี๋ยวไปต่อกันเกม3จะได้แฟร์ๆอันนี้น่าจะใช่มันจะได้แฟร์ๆไง ย่า
天才桜木
โห rebound มันโหดมากเลยว่ะ
本領発揮だ。
แฟร์ดีแฟร์ดี อันนี้แฟร์ๆละ
面白い。
ตานี้ตัดสินของจริง สู้เขาวินสโมก ตูม
お前らは相手じゃねえ。
หัวสั่นเลยว่ะ เจ็บเป้าอาคังงิโอโอนะ หัวกระแทกพื้นนะฮะ สู้เขา สู้เขาอินดี้ตบมาได้หัวสั่นไปเลยไม่ต้องเกรงใจมันเซนโดอ่ะไป body block ย่ามาว่ะ ช็อตเกมพลิกมาดีมากฮะ body block สับสองเก็บบอลแบบตึงๆ
上等だ。
ห่วงตันไปดิพี่เองคนจริงต้องดังอัดหน้า
俺を止められる奴はいない。
ไปรอใต้แป้นเลยเดี๋ยวพี่ไปหาเท่ดังได้แล้วเท่เลยวะอะไรอะไรอะไรก่อน อะไรก่อนอุ้ย ตบลมคมกริบมันอยู่ไหนวะ เต็มมือเลยครับโอเค
面白い。
โอเคฮะไม่เต็มมือตบไม่โดน มา2 วินาทีสุดท้ายเต็มอุ้ย
お前らをぶっ飛ばす。お前らは相手じゃねえ。
ไม่โดน <laughs> นึกว่าโดนมันหงางมารอเลยอ่ะดูไว้ steal จนกว่าจะได้ไปละ โอ้ ตื่นเต้นเลยเกมเดียวต่อเวลาตลอดไป จับบอกมาวะ
よしよし、
การตี3แต้มไป
いいぞ。
ย่าเมื่อไหร่พี่จะ rebound ได้ไหมเนี่ย ชนไปดิ เต็มมือเลยฮะเต็มมือเลยฮะ
まさか。
วิล้มสองล้มสองโดนสกรีนหนึ่งแล้วรบกวนได้แล้วพี่กลางว
このゲームは
งสกุอันติ
俺が制す。
40 ต่อ 42แล้วนะครับอันนี้เป็นเกมที่ยาวนานมากๆโอ้
どうだ、見たか。
ได้อยู่วะ เดี๋ยวดูว่าจะถึง50แต้มหรือเปล่า ย่า โอ้โหแล้วพี่ rebound อ่ะในที่สุดก็ rebound ได้ <laughs> บอลเด้งเข้ามือโอ้โคตรเท่โคตรอันตรายสวยมากลูกว่า แตกบอกเลย เจออันตี3แต้มเข้าไปทีเด็ดลูกว่า ไม่เป็นไรลูกว่าพี่ก็โดนแบบนั้นแหละ ได้อยู่ สู้เขาลูกเขาว่า
まぐれがあるか。
ส่งเห็นเซนเตอร์เรายืนว่างๆก็เลยปาบอลอัดมือฝ่ายตรงข้ามไปให้ พี่แม่นมาก เฮ้ย ย่าโอ้โหแล้วพี่มาว่ะ ตูม โคตรเท่เลยเป็นไงชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงยังไงล่ะ <laughs> เทสยาปูนปูนอะไรอะไรรบกวน พี่ rebound ไม่ได้
天才桜木本領発揮だ。
ซากุโคตรโหดเลยอะ rebound โหดมากอะอันเนี้ย rebound จังหวะดีมากคือพี่ไม่ได้บอลสักครั้งเลย หลบได้47-46แต่บอกเลยข้างเราแข็งแกร่งกว่าเยอะชนะ พี่ตั้มเคยต่อเวลานานสุดกี่รอบครับประมาณ3ป่ะ3รอบ4รอบไม่แน่ใจว่าเคยหรือเปล่า จิตใจแตกสลาย shot clock ดังด้วยเมื่อกี้พี่ดังไปอ่ะโคตรเท่ เซนโด1 stack แม่นเซนโด2คือแบบ stack อยู่ไหนวะฮัลโหล ข้างเขา rebound โหดจริงนะเนี้ยซากุระงิ rebound ไป9ลูกเลยนะครับจังหวะ rebound เขาดีมากๆนะซากุระงิ เคยขึ้นแค่หอราชันเองนะตอนนี้เขา top form จัด rune เป็นแค่301เองนะครับ rebound 41 jump 40คือจังหวะ rebound ดีมากคนเนี้ย ปิดเส้นทาง shoot พุ่งแย่ง rebound ขอเสียงเชียร์อีกนิด rebound เฟี้ยวจัด
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel